ครับก็มาทักทายกันวันตอนเย็นนะครับ วันอาทิตย์ที่นะฮะ24นะครับ24 ตุลาคม 2564นะครับ อันนี้ผมก็ตัดตกแต่งทรงพุ่มแล้วนะครับต้นนี้นะครับตกแต่งทรงพุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยมากๆเลยนะครับต้นนี้นะครับ ดอกสีอะไรครับ ดอกสีนี้ครับ ที่มันใบห่อๆนะครับ นี่นะครับ ตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ ก็รอมันแตกยอดคราวนี้รอแตกยอดนะครับคอยดูนะครับ นี่ไม้มันสวยมากนะครับ ไม้ต้นนี้สวยมากนะครับ ผมบอกเลยว่าสวยนะครับ อ่ะ นะครับ คราวนี้จะมีไม้อยู่ประมาณสัก3ชุดนะครับ3ชุด เป็นชุดเล็กๆนะครับ ชุดเล็กๆเอา สำหรับท่านอยากจะไปลองปลูก อยากจะไปลองตกแต่งหรือว่าอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับนะฮะแต่ท่านตกแต่งรากเนี่ยผมแนะนำก็คือให้แขวนตากไว้สัก2อาทิตย์นะครับ เพื่อที่จะให้รากเขา สมบูรณ์นะครับที่สุดนะครับ ก่อนที่จะลงปลูกนะครับนะ ถ้าตกแต่งเสร็จปั๊บลงปลูกเลยเนี่ยกลัวมันจะมีปัญหานะครับ นะครับโอเคนะครับมาดูต้นชุดแรกนะครับ ชุดแรกนี่ก็ชุดนี้นะครับ นี่ รากเขาใหญ่มากเลยนะครับต้นนี้ปกติก็ขาย อันนี้นะครับ แต่มัน ท่านก็ดูเอานะครับ สี เนี่ย อันนี้ตกแต่งรากเลยนะครับ เราท่านก็เอาไปทำรากโยงๆได้เลยนะครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ผมไม่รู้ว่าสีอะไรจริงๆนะครับ <laughs> นะฮะไม่รู้ว่าสีอะไรนะครับ นะฮะแต่มันสวยอยู่นะครับ คิดว่าสวยอยู่ แต่ต้นนี้สีม่วงนะครับ สีม่วง นะสีม่วงนี่ทรงสวยนะครับ กิ่งสวยทรงสวยแล้วนะครับนี่ม่วง ถ้าท่านไม่ตกแต่งนะครับ ท่านก็เอาไปลงปลูกนะครับ รับรองนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งได้เห็นดอกนะครับ ชุดนี้นะครับ600 บาทรวมส่งแล้วนะครับ600 บาทรวมส่งนะครับ อ่ะมาดูชุดนี้กันนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้หางประกัดนะครับ หางประกัดรากสวยนะครับ หางประกัดนี่ดอกไหนล่ะอุ้ยนี่ผมตัดทิ้งเนาะ นี่ดอกนี้นะครับ นี่ หางประกัดนะครับบางคนก็ถามว่าทำไมต้องตัดทิ้งนะครับ ก็ตัดให้มันแตกใหม่ไงครับถ้ามันไม่แตกใหม่ ฟอร์มมันก็ไม่สวยนะครับ นะฮะ นี่หางประกัดนะครับ ตัดทิ้งแล้วนะครับ รากสวยนะครับ หางประกัดรากสวยนะครับรากสวยกิ่งสวยนะครับ อันนี้ม่วงนะครับ ม่วงโคนใหญ่ต้นใหญ่นะครับ นะชุดนี้นะครับ700 บาทส่งฟรีนะครับ700 บาทส่งฟรีนะ2ต้นนี้นะครับ ตกต้นละ350 บาทนะครับ ที่จริงอ่ะมันตกต้นละ300แล้วครับ ค่าส่งอีก100นะครับ เนาะนะครับ ก็600 บาทส่งฟรี700 บาทส่งฟรีนะครับ มาชุดที่2นะครับ ชุดที่2นี่3ต้นนะครับ มีดอกสีสวยนะครับ ดอกสีสวยใบห่อนะครับ ใบห่อดอกเขาจะเป็นสีอะไรครับ สีชมพูออกส้มออกสีชมพูออกส้มออกเหลืองๆนะครับ แล้วก็ออกขาวๆนะครับ นี่เป็นแบบนี้ครับ ใบเขาเป็นอย่างนี้นะ ไอใบที่เป็นแบบนี้นะครับ นี่ ศูนย์รหัสโอ้ย00008นะครับ รหัสเขานะครับ ดอกมันจะสวยอยู่นะครับ ออกสีชมพูออก กลีบข้างนอกสีชมพู แล้วก็เลื่อยลงมาก็จะเป็นสีออกเหลืองๆแล้วข้างตรงกลางๆออกสีขาวๆนิดๆหน่อยๆนะประมาณนั้นนะครับ อันนี้สีม่วงนะครับ สีม่วงนี่ก็ตกแต่งให้แล้วนะครับ เห็นไหม สวยไหมครับ สีม่วงโคนคู่นะครับ กิ่งคู่นะครับ นะครับ กิ่งคู่นะครับ นี่ตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ อันนี้สีม่วงอีกเหมือนกันนะครับ สีม่วงต้นเล็กนะครับ ต้นนี้ต้นเล็กนะครับ โอ้ เนาะชาวสวนเล็บก็ดำปีเลยนะครับ รื้อดินขุดดินอยู่งี้นะครับนะนี่รากก็สวยอีกนะครับนี่เห็นไหมมีขดๆอย่างเงี้ยเลี้ยงเลยครับเนี่ย รากเนี้ยขดๆตรงเนี้ยนะครับเลี้ยงเลยครับเนี่ยยามมานี่นะครับ สวยนะครับอนาคตนะครับ ม่วง2ต้นนะครับใครที่ชอบสีม่วงไม่ควรพลาดนะครับ ม่วงเสร็จปั๊บแล้วก็ดอกสวยนะครับ ชุดนี้700 บาท700 บาทเหมือนกันนะครับ ชุดนี้ก็700 บาทนะครับ มาชุดนี้600 บาทนะครับ ชุดนี้600 บาท พร้อมส่งนะครับ ราคานี้พร้อมส่งนะครับ ชุดที่1ชุดที่2นะครับ ชุดที่3นะครับ ชุด2กับชุด3เนี่ย700 บาทพร้อมส่งนะครับ ชุดที่1เนี่ย600 บาทพร้อมส่งเอาใครสนใจก็ทักมานะครับ เบอร์นะครับ 0980083074 0980083074 นะครับ ช่อง Bakh Thong channel นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ ให้ด้วยนะครับผมเพราะว่าท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับเนาะ ต้นนี้มองยังไงก็สวยเนาะ เห็นไหม สวยไหมครับ สวยมากนะครับต้นนี้นะครับ นี่มีตาด้วยนะครับ <laughs> รอยมันเน่านั่นเองนะครับรอยมันเน่าแต่พอมันนานๆไปแล้วมันก็มีตานะครับ นะมันก็กลายเป็นตาไม้นะครับคล้ายๆกับไม้ที่มัน ไม้ใหญ่ๆดึกดำบรรพ์นะครับ ที่มันมี มันผ่าน โดนเขาตัดกิ่งตัดอะไรมาก็กลายเป็นตานะครับ อย่างเงี้ย สวยนะครับยังไงก็สวยตัวนี้นะครับ โอเคครับผมก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ส่วนไม้ ไม้อะไรเนาะ เดี๋ยวผมจะลงอีกทีหนึ่งไม้ถาดนะครับ ไม้ถาดเป็นไม้ที่รากเขาแบบสวยๆนะครับขดๆบิดๆเอี้ยวๆมันมีอายุครับไม้มีอายุแต่ว่ามันเป็นต้นเล็กนะครับ ไม้มีอายุต้นเล็กนะครับ แล้วก็เป็นดอกสมัยเก่าด้วยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวใหม่ บางคนอาจจะถามว่าทำไมมันรกอย่างนี้ ครับทำไมรกอย่างนี้นะครับ ทำไมกระจัดกระจายดูไม่เป็นระเบียบเหมือนแต่ก่อนนะครับ ก็คือหนึ่งผมเคลียร์ต้นไม้นะครับ เคลียร์ต้นไม้พวกใหญ่ๆเนี่ยเห็นไหม เห็นเพชรบ้านนาผมไหมนะครับ ผมมาไว้ข้างในเนี่ย แต่ก่อนมันอยู่ข้างนอกนู้นนะครับ แล้วไอ้ที่ ระเนระนาดนี้คือเพิ่งถอนต้นไม้ให้เขานะครับ เพิ่งถอนต้นไม้ให้เขาไอ้ต้นใหญ่ๆต้นสีม่วง2ต้นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้นแดงอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ตัดดอกทิ้งนะครับ พี่เขาบอกว่าให้ตัดดอกทิ้งนะครับ เขาจะส่งไปไหนไม่รู้ส่งนอกนะครับ เนาะเขาบอกให้ตัดทิ้งก็ต้องตัดทิ้งครับ แล้วก็ล้างเนี่ยก็ใส่ถังนี้ล้างนะครับ ล้างแล้วก็สายยางฉีดนะครับ โอ้ก็อาจจะ ระเนระนาดหน่อยนะครับ ยังไม่ได้เก็บนะครับ ยังไม่ได้เก็บนะครับ โอเคครับผมจากช่อง Bakh Thong channel ก็มีประมาณนี้ครับ อาจจะรกหน่อยนะครับอุ้ยดูไม่ได้จริงครับ อย่าดูนะปิดไว้ช่วงนี้ <laughs> ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ